สักแต่ว่าปลดปล่อยใจจากทุกข์ คำสอนพระพุทธองค์ใช้งานอย่างไร ในโลกที่เต็มไปด้วยความปรุงแต่ง เรามักติดข้องกับสิ่งที่เห็น ได้ยิน สัมผัสจนเกิดทุกข์ พระพุทธองค์จึงทรงสอนวิถีแห่งการปลดปล่อยใจที่เรียกว่า สักแต่ว่า สักแต่ว่า คือการรับรู้สิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง โดยไม่ปรุงแต่ง ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเราหรือเป็นตัวตนของเรา จิตจึงเป็นอิสระ เมื่อตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง หรือใจคิดนึก เรามักเผลอสร้างความชอบชัง ความยึดมั่นถือมั่นทำให้เกิดกิเลสและความทุกข์ตามมาไม่รู้จบ พระพุทธองค์ทรงสอนหลักธรรมนี้เพื่อให้เราหลุดพ้นจากวงจรแห่งทุกข์ โดยตรัสว่าในสิ่งที่เห็นก็ให้สักแต่ว่าเห็น ในสิ่งที่ได้ยินก็ให้สักแต่ว่าได้ยิน เมื่อตาเห็นสิ่งใด ให้รับรู้เพียงแค่รูปนั้นๆ อย่าให้ใจไปปรุงแต่งต่อว่า สวย ไม่สวย ของฉัน หรือของเขา ให้จิตเป็นกลาง
เช่นเดียวกัน เสียงที่ได้ยินก็ให้สักแต่ว่า เป็นเสียง อย่าให้ใจไปติดกับความหมาย ความรู้สึกหรืออารมณ์ที่เกิดจากเสียงนั้น พึงปล่อยวาง
หลักสักแต่ว่ายังรวมถึงการรับรู้อารมณ์ ความรู้สึกและความคิดที่เกิดขึ้นในใจ ให้เห็นว่าเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราว ไม่ใช่ตัวเรา การฝึกปฏิบัติสักแต่ว่าเป็นการตัดกระแสแห่งตัณหาและอุปาทาน อันเป็นรากแห่งทุกข์ทำให้จิตหลุดพ้นจากพันธนาการนำสู่ความสงบที่แท้จริง นี่คือหนทางอันประเสริฐที่พระพุทธองค์ทรงชี้แนะ เพื่อให้เราเห็นแจ้งในสรรพสิ่งตามความเป็นจริง และเข้าถึงวิมุตติ หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้อย่างถาวร